สวัสดีค่ะ ปันสุขมัคคุเทศก์เยาวชนพลังดี ขณะนี้เราได้อยู่ที่วิหารพระพุทธไสยาสน์เขตพุทธาวาสริมกำแพงทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือที่เรียกสั้นๆว่าวัดโพ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมกันนะคะ พระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนวัดโพธิ์มีความยาว 46 เมตร จากพื้นถึงยอดพระเกศมาลา 15 เมตร พระพุทธบาท ยาว 5 เมตร สูง 3 เมตร นับว่าเป็นพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร และใหญ่เป็นอันดับ 3 ของประเทศไทย และเป็นความงามที่สุดในบรรดาพระนอนด้วยกัน พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 โปรดให้สร้างในพ.ศ. 2375 ปัจจุบันพระนอนวัดโพธิ์มีอายุได้ 193 ปี นอกจากพุทธลักษณะที่งดงามแล้ว ฝ่าพระบาทของท่านได้มีลวดลายประดับมุก ที่ฝ่าเท้าของท่านมีความเชื่อว่าหากใครได้มากราบไหว้และอธิษฐานจะมีความสุขทั่วโลกรู้จักพระนอนวัดโพธิ์ในนามว่า The Reclining Buddha ปันสุขอยากเชิญชวนทุกคนให้มาตามรอยประวัติศาสตร์ที่วัดโพธิ์กันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ